ทำไมเสียงมันแบบดูแบบเหมือนคนเหนื่อยอ่อนแล้วเลยสักอย่างวะรู้สึกไหม <laughs> อยากแก้ใหม่แล้ว ฝาอยู่ไหนวะ สวัสดีครับ คือจริงๆว่าจะไม่ไลฟ์นะ เพราะว่ามันดึกแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าอุตส่าห์แต่งหน้า นะครับผม สมคนเหนื่อยไหมเห็นคนเยอะเลย <laughs> ไม่ดูไลฟ์นานๆหรอ ตรงเวลาสุดๆง่าย สวัสดีครับ อ้าวมาเฉย <laughs> วันนี้ขออนุญาตไลฟ์ หลังห้าสิบมาแป๊บนึง แต่งหน้าเพราะว่ารู้สึกวันนี้ต้องเจอคนเยอะ เจอสาวๆเยอะ ถ้าเกิดว่า เราไม่แต่งหน้าเลยก็จะดูน่าเกลียดจนเกินไป ก็เลยรู้สึกว่าแต่งหน้าหน่อยละกันให้ดูสวยงามตามท้องเรื่อง เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลย สรุปยืนตรงไหนในคลิปพี่ฮู ยืนอยู่ตรงข้างๆใส่แมสอะ ใส่แมสน่าจะนิยามั้ง แล้วก็มีพี่แนวข้างๆครับผม เห็นมีคนบอกว่าคนริมนู้นเป็น Nammonn แต่ว่าริมนั้นน่าจะโมเน่นะ ไม่แน่ใจ ใส่แว่นเหมือนกัน คมบางว่าคนสวย สลับเสื้อไม่ทัน เอ้ย สลับเครื่องไม่ทัน <laughs> Just for you Generation Thank you แต่งหน้าสวยเชียว มันน่าจะเป็นเงาปะ คือตั้งแต่ลงไปใส่หมวกไปไม่ได้ถอดหมวกเลย <laughs> รู้สึกว่าถอดออกมาหัวต้องยุ่งมากแน่เลยอะ แต่ไรจงได้เจอกันเชียงราย <laughs> หล่ออะ โอ้ยแต่ว่าคุยกับแพรอยู่วันนี้ เพราะว่าเรายืนแถวๆเดียวกันอะไรอย่างงี้ <laughs> จมูกเป็นไงบ้างครับ ดีนะดีใจ ยอมใจแต่งหน้าซ้อมคอนสู้สาวเป็นเคไม่ได้ <laughs> คือจริงๆก็ปกติก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากแต่งหน้าไปซ้อมเพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันแบบเหงื่อมันไหลอะไรเงี้ยแล้วมันก็เยิ้มอยู่ดี แต่ว่ารู้ว่าวันนี้มันไม่น่าจะเยิ้มขนาดนั้นเนี่ยก็เลยแบบเออแต่งหน้ากันอะไรอย่างงี้ ถอดหมวกได้อะถอดใจจากเรานะครับ <laughs> ไว้มาหาครับลุคนี้หล่อจัง ใกล้งานอยากพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ได้เลยคือมีเรื่องนึงคือแต่ว่ามันเล่าไม่ได้มันจะดูน่าเกลียดเกินไปแต่ว่ามันตลกมากแบบแพรแบบอุ๊ยเขินแต่ว่า <laughs> เรื่องก่อนอันนี้พูดไม่ได้ <laughs> สรุปสมัคร เจ แอล พี ที ไม่ทันเว้ยทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนนอนดึก <coughs> แล้วก็ตื่นมาสายแล้วก็ลืมว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วแล้วพอกดเข้าไปดูมันก็หมดเขตแล้วก็เลยไม่ได้สมัครไม่สมัครปลายปีละกัน นั่นแหละ ชิล ครับผม บายบาย อืม เพราะว่างานจับมือเหรอจริงงานจับมือตอนแรกจะเขียนข้อความลงที่โพสต์ล่าสุดแต่ว่าคือลงตอนที่กำลังซ้อมอยู่อะไรเงี้ยตอนที่แบบว่างอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ทันได้เขียนอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยลงก่อนละกันเพราะเดี๋ยวแบบเออไม่ได้จะไม่ได้ลงสักทีอะไรเงี้ยแล้วก็ไว้พรุ่งนี้ตอนแรกจะลงรูปใส่เสื้อช็อปก่อนอะไรเงี้ยอืมแต่ว่า แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่เข้าก็เลยลงรูปนี้ก่อน แต่สมัครแบบ onsite ได้ใช่หรอทำไมไปดูแล้วมันเหมือนมันสมัครไม่ได้เลยอ่ะ ยังดูยมๆนะ อืมจริงๆอะไรรู้สึกว่าหลายๆครั้งมันไม่ได้ยมแบบว่าเหนื่อยจากการซ้อมแต่มันรู้สึกแบบว่า เหนื่อยใจท้อใจอะไรแบบ feel feel แบบประมาณอย่างเงี้ยมากกว่าแบบ เออเหมือนแบบมีเรื่องให้คิดอะไรเงี้ยก็เลยเหนื่อยอะไรเงี้ยมากกว่าที่แบบจะเหนื่อยเหนื่อยแบบร่างกายรู้สึกว่าร่างกายไม่ไม่เคยเหนื่อยเลยนะรู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยเลยแบบนอนน้อยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ได้ไม่เคยเหนื่อยจากอะไรเงี้ยเลยรู้สึกรู้สึกว่าจะเหนื่อยจาก อย่างอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยแบบเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยมากกว่า ทุกครั้งที่ดูยมๆทุกครั้งที่ทุกคนทักว่าทำไมดูยมจังอะมันไม่เคยมาจากการที่แบบว่าเออเหนื่อยจากการแบบทำงานเลยเว้ยมันมาจากอย่างอื่นตลอดเลย โอ๊ยทำไมหน้ามาเป็นอย่างงี้ เออปัดไปข้างๆไปจบๆเต้นสองร้อยเพลงไหมรอบนี้ ส่งกำลังใจให้นะขอบคุณครับไฮ นะคะยี่สิบห้าถึงจันทร์ที่สามสิบเอ็ดครับ onsite อู้สามสิบเอ็ดก็ยังมีเวลาอยู่งั้นก็ต้องเดี๋ยวค่อยไปสมัครแล้วกัน เข้าใจ เดี๋ยวนะทำไม อิโมจิมันดูเยอะขึ้นเรื่อยๆวันนี้ มีถ้วยชาด้วย ช่วยแก้ไขผมที่ผมไม่อยากไปแทรกกลาง <laughs> ไอ้นั้นว่าฮาเวที่เหมือนพี่หลิงเข้าใจผิดปะคือพี่หลิงอาจจะเคยได้ยินว่าเกรซคิวแต่ว่าพี่หลิงไม่รู้ว่า เกรซกับเกรซเนี่ยคือคนละคนกันหรือเปล่าเราก็เลยกลายเป็นแบบนั้น เปล่า สู้ๆนะครับขอบคุณครับ แว่นสวยแล้วมันจะไปเปลี่ยนแว่นแล้วเพราะรู้สึกว่า หาทุนไปตัดแว่นใหม่ครับทุกคน <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนแบบ แว่นมัน ขอบข้างล่างตรงเนี้ยมันแบบรู้สึกว่ามันแบบล้างแบบทำความสะอาดลำบากอะก็เลยรู้สึกว่า อยากไป ดูดิเออตลกอะ อยากเปลี่ยนแว่นไหม คิวดีวะ แม้เป็นเคเท่านั้นถูกโอ้ยเนี่ยเห็นแบบในเฟซอะมีคนไปเขียนว่าแบบว่าผมรู้ครับว่าคือใครอะแล้วคือแบบมันไม่ใช่หมอคิวแล้วเหมือนเขาไปเขียนว่าเออหมอแม่แล้วคือไปแก้ข่าวเลยค่ะทุกคน ไม่ใช่หมอแม่นะคะเพราะว่าตอนนั้นหมอแม่อาจจะไปอยู่เลนใครสักคนอยู่ไม่น่าจะต่อเลน คนเรา ไม่เขาน่าจะอยู่บูธพี่จริง สปอนเว่นเข้าได้ ขำจะบ้า โอ้ยแต่ว่าแบบขอบคุณ งานจับมือมากเลยแบบว่าดีใจที่ได้เจอทุกคนนะจ๊ะคือตอนแรกอะแบบคิดว่าคนน่าจะแบบ ไม่เยอะขนาดนั้นอะไรอย่างงี้แต่ว่าเออพอคนเยอะก็แบบดีใจแล้วมันแบบเออมันก็มีเพื่อนมันแบบมีเพื่อนในรุ่นอะไรเงี้ยพูดเหมือนกันว่าเอ้ยแถวแบบพี่ยาวมากเลยอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า <laughs> คือมันยาวด้วยเพราะว่าแบบเออรอบมันน้อยด้วยอะไรอย่างงี้แต่ว่าเออก็ดีใจที่ทุกคนมาหานะครับผม แต่ว่าเออรอบพิเศษก็รู้สึกว่ามีแบบคุยกับบางคนไม่เข้าใจเท่าไหร่หรือแบบเออถ้าเกิดว่าทำอะไรแบบผิดพลาดตกหล่นไปอะไรอย่างงี้ก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วก็เออดีใจที่แบบทุกคนก็เหมือนแบบมีอะไรที่แบบแบบรู้สึกว่าเอออยากเตือนอยากพูดกับน้องอะไรเงี้ยก็ยังแบบเออมาบอกอยู่ว่าแบบเอออันนี้แบบเราปรับงี้ดีไหมอะไรเงี้ยก็เออขอบคุณที่แบบพูดมาเข้ามาตรงๆหรือแบบเออมีมีนาแบบมีอะไรถามอะไรเงี้ยก็มามามาถามมาแจ้งตรงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเออ ขอแบบ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างก็อยากให้แบบมาพูดให้มันรู้เรื่องก่อนอะไรเงี้ยแบบบางทีก็งงๆว่าอันนี้คืออะไรหรออะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แบบบางบางอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าเออก็นั่นแหละอยากให้แบบมีอะไรก็มาคุยกันก่อนแต่ว่าก็มันก็ต้องมันก็ขึ้นอยู่กับทุกคนด้วยว่าแบบเออแบบใครสะดวกใจแบบไหนด้วยเนาะ แต่ว่าขอบคุณครับผม แถวน้ำมนต์ก็ไม่ธรรมดานะ บ้านขายหมดกินคนต้องเยอะอยู่แล้ว ตอนนี้ดู dance performance ใจแค่ทวินเทลทั้งหมด <laughs> ก็มีอยู่แค่นี้เป็นงานจับมือที่มี สาวสวยไปเยอะมากต้องมีไหนอะ ไม่ค่อยได้คุยค่ะน้ำมนต์คุยไปหมดแล้ว <laughs> เวลามันน้อยคุยเลยไม่ทันเพราะไม่เวลามันเยอะนะแบบแต่ว่าแบบ เหมือนแบบ มันน่าจะมีเรื่องอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยที่แบบเออน้ำมนต์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบ นั่นแหละอืม เต้นใส่เฮียเธอเธอลง ติ๊กต็อก บ้างดีไหมเฮ้ยลงดิเดี๋ยวจะไปกด repost คือใครเต้นแล้วก็แท็กน้ำมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวน้ำมนต์ไปกด repost แบบบางคนก็เหมือนแบบเออแบบบางคนก็เหมือนเอาจริงๆบางคนก็ไม่กล้าไปคอมเมนต์อะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบกดดูเขาก็แบบเออไม่ได้ follow น้ำมนต์อยู่อะไรเงี้ยคิดว่าเออไม่น่าใช่แบบเออชีน้ำมนต์อะไรเงี้ยแบบจะไปคอมเมนต์ก็รู้สึกไกลๆก็เลยแบบไม่กล้าไปคอมเมนต์ไม่กล้าอะไรเลย ได้ไปเล่นงานน้ำก็ขำแค่เลย <laughs> ใช่ พี่รู้สึกว่าน้ำมนต์มี energy ในการถ่าย one shot ดีมาก จริงเหรอ มีเวลาอีกสองนาทีเท่านั้นจะไปแล้วโอ้จะบอกว่าเออขอแบบรู้สึกคือวันนี้ซ้อมเต้นใช่ป่ะขอเล่าเรื่องหนึ่งอันนี้คือตั้งใจจะมาไลฟ์เพราะว่าเราอยากจะพูดเรื่องนี้เว้ยคือขออนุญาตนะครับทุกคนคือแบบ มันมีแบบบางแบบวันนี้มันก็เหมือนแบบซ้อมแบบเอออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วแบบว่ามันแบบมันมีบางตอนที่แบบว่าเออไม่รู้ตัวว่าตัวเองเต้นผิดอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนไข่หวานอะก็เต้นอยู่ข้างหน้าพอดีแล้วไข่หวานก็เหมือนบอกว่าเหมือนแบบพอเต้นเสร็จอะคือก็ไม่รู้ตัวแล้วแบบไข่หวานก็เหมือนมาแบบเออบอกว่าเออเมื่อกี้แบบเต้นอันนี้ผิดนะอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ การที่เราแบบว่าแบบนึกออกปะคือแบบเฮ้ยแบบเออการมันมีตำแหน่งมันไม่ได้มาเล่นๆนะทุกคนมันเป็นความรู้สึกแบบเออว่ะคือเขาอะเป็นอย่างนี้ไงเขาถึงแบบสมควรเออแบบได้ตำแหน่งเลยแบบเออเป็นรองกัปตันอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบสุดยอดมากคือแบบแต่ว่าไม่รู้ซ้ำว่าตัวเองเต้นผิดแล้วคือก็ไม่ได้เต้นแบบใกล้ขนาดนั้นนะแบบเต้น หลังลงหลังลงมาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วแบบพอแบบเขาแบบเหมือนมาทักแบบเออว่าเอ้ยอันนี้ผิดอันนี้ต้องเป็นอันนี้ก่อนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ สุดยอดอะเออนึกว่าแบบเออแบบสุดยอดแบบสุดยอดมากมากมากจริงๆ เพิ่งเคยเจอตัวเฟอร์ปลอมครั้งแรกที่บนมือ <laughs> ไม่แน่ โอเคทุกคนไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย